เอาล่ะสิตามติดทีมชาติไทยก่อนนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพพร้อมส่องเงื่อนไขไทยชนะซีเรียบวก 5.3 เลยหรือเป็นไปได้อย่างไร พร้อมเปิดสถิติตัวเลขอิชิอินักปั้นมือทองจริงหรือไม่ มีคำตอบขณะที่อัปเดตทีม U23 ปีฮือฮาสุดๆกับนักเตะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจแล้วกับเป้าหมายกับทีมชาติไทยมีอะไรบ้างมาดูกันขณะที่อาเซียนอัปเดตฮือฮาสุดๆแฟนอินโดสุดงงลงทุนหลักพันล้านแต่บวก ranking น้อยกว่าติมอร์เป็นไปได้ยังไงพร้อมบทวิเคราะห์เวของทีมชาติไทยลงทุนน้อยแต่ได้ผลลัพธ์เยอะกว่าเกิดอะไรขึ้นและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจแบบสุดๆไปในทันทีครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับก่อนการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะครับโดยนัดชิงชนะเลิศเนี่ยที่มันน่าจับตามองก็คือการที่ทีมชาติไทยของเราจะได้มีโอกาสปะทะกับคู่แข่งที่แกร่งกว่านะครับอย่างซีเรียที่ณปัจจุบันเนี่ยอันดับแรงกิ้งคือ 92 ของโลกนะครับงานนี้น่าสนใจครับแล้วก็เป็นการอัปเดตที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า ข้อมูลยืนยันออกมาแบบนี้ครับว่า1คนที่ต้องให้เครดิตแบบชัดเจนก็คือในส่วนของมาซาทาดะอิชิอินะ เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังถูกกระแสชื่นชมเยอะมากๆครับโดยเฉพาะการออกมาสรุปผลงานการทำทีมชาติไทยของเจ้าตัวที่ณปัจจุบันเนี่ยคุมมาแล้วนะครับ11 เกมอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ทำผลงานได้น่าประทับใจซะด้วยครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 3 คือเปอร์เซ็นต์ชนะของยุคอิชิเนี่ยอยู่ที่ 36.36% คือนับตั้งแต่วันแรกที่เจ้าตัวพาทีมชาติไทยบุกไปแพ้ญี่ปุ่น 0-5 เมื่อวันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาเนี่ย ตัวของอิชิเนี่ยก็ค่อยๆเก็บสถิติสุดน่าสนใจครับแน่นอนนะครับเกมกับซีเรียเนี่ยรายงาน confirm มาแล้วนะครับว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าหากทีมชาติไทย ล้มเอาชนะซีเรียในนัดชิงชนะเลิศได้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเกมระดับ FIFA Day A Match ด้วยเนี่ยหลายคนกำลังตื่นเต้นครับว่าไทยกำลังไต่อันดับ ranking ได้อย่างน่าสนใจนะครับ รายงานยืนยัน confirm แบบนี้ถ้าหากทีมชาติไทยชนะซีเรียในวันที่14ตุลาคมนะครับข้อมูลชี้ชัดว่าไทยจะมีคะแนนบวกอยู่ที่ 5.30 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากเป็นกรณีเสมอแล้วชนะจุดโทษนะครับแต้มของไทยก็จะบวกถึง 2.80 แต่ถ้าหากไทยเสมอและแพ้จุดโทษเนี่ยก็ยังบวกอยู่ดีนะครับบวกอยู่ที่ 0.30 แต่ในเคสที่ไทยแพ้เนี่ยจะลบเยอะหน่อยนะครับลบถึง 4.70 กันเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเคสนี้ต้องจับตามองนะครับในยุคฟุตบอลของ ET เนี่ยว่ากันว่าณปัจจุบันกำลังเป็นยุคที่มีการเชื่อมโยงและก็เชื่อมต่อนักเตะขึ้นมาใหม่หลายคนแล้วตอนนี้เนี่ย สถิติตัวเลขนะครับนัดล่าสุดของทีมชาติไทยก็เริ่มมีการนำเสนอและถูกรายงานออกมานะครับแล้วมันก็ชี้ชัดได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมว่าทีมชาติไทยของเราในยุคที่อิชิทำเนี่ยถือว่าเป็นนักปั้นมือทองที่สร้างนักเตะขึ้นมาทดแทนนะครับผู้เล่นตัวเก่าก่อนหน้านี้ได้อย่างน่าสนใจ ยกตัวอย่างนักเตะคนแรกกันก่อนเลยครับนั่นก็คือในส่วนของนิโคลัสมิเคลสัน ในยุคของอิชิเนี่ยถือเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยตัวเลขยืนยันนะว่าตัวของนิโก้เนี่ยเป็นนักเตะที่สัมผัสบอลมากที่สุดในเกมครับ69 ครั้งนะครับแล้วก็วิ่งเติมขึ้นลงสุดแบบไม่พักเลยนะครับมีตัวเลขยืนยันชัดเจนว่าเจ้าตัวเนี่ยดวลชนะคู่แข่ง7จาก11ครั้ง แถมการเข้าปะทะสำเร็จเนี่ยยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำเร็จ4ครั้งจาก5ครั้งที่มีการเข้าปะทะนะนี่คือส่วนของตัวเลขของนิโก้ที่ยืนยันคุณภาพของเจ้าตัวได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งคนที่ก็ได้รับคำชื่นชมนะครับว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจก็คือในส่วนของส้มเช้งครับโจนาธานเข็มดีกลายเป็นนักเตะนะครับที่ส่งบอลได้สำเร็จเยอะที่สุดตลอด90นาทีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวของโจนาธานเนี่ยพยายามเน้นหนักที่การไม่ส่งคืนหลังคือส่งไปข้างหน้าเยอะมากนะครับข้อมูลออกมาแบบนี้ครับคือตัวส้มเช้งเนี่ยสัมผัสบอลไป57ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จเยอะสุดนะครับ29จาก36ครั้งนะครับ8ครั้งเป็นการนำบอลส่งคืนหลังนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเปอร์เซ็นต์นะและก็การดวลชนะคู่ต่อสู้เนี่ย5ครั้งจาก10ครั้งดวลลูกกลางอากาศเนี่ยชนะ4จาก6ครั้งมีการตัดบอลมีการเรียกฟาวล์เรียกว่าตอนนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของโจนาธานเข็มดีของเรานะครับอีกหนึ่งคนที่ตัวเลขยืนยันออกมาว่าทำผลงานได้น่าประทับใจมากๆก็คือมิดฟิลด์ระดับมันสมองนะครับอย่างวีระเทพป้อมพันธ์ครับตอนนี้ถูกยกย่องว่าเป็นนักกีฬากองกลางประเภทปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเกมล่าสุดเนี่ยตัววีระเทพนะครับสัมผัสบอลรวมกันทั้งสิ้น56ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ3ของทีมนะครับจ่ายบอลสำเร็จ27จาก39ครั้งแล้วก็จ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่คู่แข่ง14จาก19ครั้งมีโอกาสได้ครอสบอล3ครั้งแย่งบอลกลับคืนมา3ครั้งเข้าปะทะ3ครั้งตัดฟาวล์1ครั้งโอ้โหเป็น กลจักรสำคัญในแดนกลางแหละในเกมที่ฝนตกขนาดนี้เนี่ยการวางบอลของวีระเทพถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งคนที่น่าจะเป็นการยืนยันการันตีนะครับว่ากุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิคือนักปั้นมือทองอย่างแท้จริงก็คือตัวเลขสถิติริมเส้นของเท่เจริญศักดิ์วงกรครับในตำแหน่งกาบขวาเกมนี้เนี่ยเจริญศักดิ์ แอสซิสต์เปิดบอลแม่นๆให้สุพนัทมงเข้าประตูไปในจังหวะนำฟิลิปปินส์2-1 เจ้าตัวเนี่ยยังเป็นนักเตะที่มีสปีดเทอร์โบที่ดีจัดๆนะครับข้อมูลรายงานออกมาเจริญศักดิ์เนี่ยมีโอกาสยิง4ครั้งส่งบอลสำเร็จ23ครั้งชนะการดวล5ครั้งเปิดบอล9ครั้งและก็ผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายไป13ครั้งนี่คือ4พระการนะครับในเกมนัดล่าสุดที่เป็นตัวเลขสถิติที่ชี้ได้ชัดว่าการเลือกตัวของอิชิเนี่ยน่าสนใจคือนอกเหนือจากสถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมของชนาธิปตั้งแต่ประตูแรกที่เป็นการเปิดมิติของเกมให้ไทยเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์ได้แล้วตอกย้ำกับ2ประตูของสุพนัทเหมือนตานี่เป็นหนึ่งผู้เล่นที่ทำประตูได้มากเลยนะครับในยุคของอิชินะก็บอกได้อย่างชัดเจนว่าทีมชาติไทยของเราตอนนี้แข็งแกร่งทุกอนูของจริงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเกมนัดชิงชนะเลิศกับซีเรียเนี่ย เราจะสามารถฉายฟอร์มเทพนะครับเก็บ 5.63 แต้มได้หรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันแบบยาวๆนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับยังอยู่กันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแต่อันนี้เป็นหนึ่งประเด็นที่แฟนบอลไทยหลายท่านแอบเป็นห่วงก็คือกรณีของทีมชาติเลบานอน ที่ไทยเนี่ยระวางโปรแกรมอุ่นเครื่องไว้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ล่าสุดเนี่ยมันน่าจับตามองตรงนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าทางฝั่งของเลบานอนเนี่ยเพิ่งถอนตัวออกจากการอุ่นเครื่องกับเวียดนามในเดือนตุลาคมนี้สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าอยู่ในภูมิภาคที่กำลังมีสงครามอะไรทำนองนี้นะครับแฟนบอลหลายท่านก็เลยแอบเป็นห่วงว่าเอ๊ะเลบานอนเนี่ยจะถอนตัวอุ่นเครื่องกับไทยอีกหรือเปล่าเรื่องนี้มีการยืนยันจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับว่าณเวลานี้ครับเกมระหว่างไทยกับเลบานอนยังคงแข่งขันตามโปรแกรมเดิมนะครับแต่ในอนาคตถ้าสงครามทวีความรุนแรงเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เลบานอนขอยกเลิกได้ซึ่งเรื่องนี้ช้างศึกเองก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าตอนนี้สมาคมได้ติดต่อทีม standby ไว้แล้วครับก็เรียกว่ามีแผนสำรองรอรับไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็น่าติดตามแบบสุดๆนะครับว่าไทยเราในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะได้อุ่นเครื่องกับทีมใดนั่นเองนะครับจากชุดใหญ่เนี่ยขอพูดถึง U23 หน่อยได้ข่าวว่ากระแสดีสุดๆ U23 ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับกรณีนักเตะไอหนุ่มหัวทองลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอย่างชุนตะฮาเซกาวะซึ่งเป็นดาวซันโว PA U23 Youngster League 2024 นะครับที่ตอนนี้ยิงไปแล้ว4ประตูให้กับสโมสรต้นสังกัดอย่าง True Bangkok United นะครับล่าสุดนี่เจ้าตัวได้เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกับทาคายุกินิชิกายะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทางชุนตะเองบอกว่าผลงานในลีก U23 ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งและทำให้ผมเนี่ยมั่นใจเยอะพอสมควรในการต่อยอดเข้ามาแคมป์ทีมชาติไทยก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองไปเรื่อยๆ ทุกคนถือว่าเป็นเพื่อนใหม่เกือบทั้งหมดรวมถึงโค้ชด้วยก็จะพยายามพูดคุยให้เยอะเพื่อปรับทัศนคติกันและเข้าใจกันให้ได้มากที่สุด สำหรับตัวเขาเนี่ยขอตั้งเป้าในการฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยครั้งนี้และคือจะต้องมีชื่อติดในรอบต่อไปให้ได้นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในทีมชาติไทยชุด U23 ปีชิงแชมป์เอเชียนั่นเองนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สร้างกระแสฮือฮาสำหรับแฟนบอลไทยก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเรา มาติดตามกันครับว่าเจ้าตัวจะสามารถนะครับทำผลงานได้น่าประทับใจหรือไม่นะครับคุณผู้ชมจากความเคลื่อนไหวของชุดใหญ่ U23 เนี่ย ขอตามประเด็นหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือในส่วนของมาโกโตะเทกุราโมรินะครับนี่ก็เป็นกุนซือ ระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนที่เพิ่งจะแยกทางกับต้นสังกัดนะครับสโมสรไทยลีกอย่าง BG ปทุม ล่าสุดมีรายงานออกมานะครับว่าตัวเทกุเนี่ยเหมือนจะตกงานได้ไม่นานนะครับเพราะว่าสื่อญี่ปุ่นนะครับอย่างนิคันสปอร์ตมีการออกมารายงานว่าเทกุกำลังจะ comeback กลับมารับงานทำทีมใน เจลีกของญี่ปุ่นนะครับโดยมีข้อมูลยืนยันออกมาครับว่ามาโกโตะเทกุราโมริเนี่ยมี2ทีมเป็นตัวเลือกแน่ๆนะครับนั่นก็คือ1คอนซาเดซัปโปโรครับทีมที่มีสุภโชคสารชาติซึ่งตัวของมิชาเนี่ยอำลาแน่นอนนะครับอีกทีมก็คือเซเรโซโอซาก้านะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนโค้ชจากอากิโอะโคกิคุออกด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องนี้สื่อญี่ปุ่นบอกว่าเทกุเป็นตัวเต็งนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีความพ่วงเกี่ยวกับนักเตะไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะสำหรับมาโกโตะเทกุราโมรินั่นเองครับ มาตามติดฟุตบอลอาเซียนกันบ้างครับโอ้โหประเด็นฮือฮาหนีไม่พ้นอินโดนีเซียอีกแล้วเนาะเพราะว่าอินโดนีเซีย ยังคงเดินหน้าเปิดตัวผู้เล่นนะครับจากยุโรปนะครับลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติตอนนี้อินโดนีเซียเอาหมดครับล่าสุดประเด็นฮือฮาคือการได้ตัวของเควินดิกนะครับกองหลังจากสโมสร FC โคเปนเฮเกนเข้ามาร่วมชาติอีกหนึ่งคนนะครับ ความฮือฮาอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าตัวของเควินดิกถือเป็นนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียรายล่าสุดที่นะครับถูกอินโดเนี่ยตามจีบรายงานบอกว่าตามจีบมา4ปีเต็มๆเพราะว่านักเตะรายนี้เกรดพรีเมียมของจริงเคยเล่นอยู่กับทีมดังทั้งเฟยนูสนะครับรวมไปถึงทีมอย่างฟิออเรนติน่าด้วยนะและที่สำคัญเขายังเป็นผู้เล่นนะครับที่มีประสบการณ์ เล่นกับ รายการสโมสรฟุตบอลยุโรปอย่าง UEFA Champions League ด้วยนะครับก็เลยกลายว่าดีลนี้เนี่ยสร้างความฮือฮามากสำหรับอินโดนีเซียนะจริงๆผมก็อยากพูดอยู่เหมือนกันนะว่าหลังๆเนี่ยขั้นตอนการดำเนินงานโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวของอินโดเนี่ย รวดเร็วนะแล้วก็ทำเหมือนกับว่าณปัจจุบันเนี่ยทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยเปรียบประดัง เป็นสโมสรอาชีพในลีกใดลีกหนึ่งของโลกที่ มักจะอยู่ในช่วงของ FIFA Day อยู่เสมอ เงื่อนไขนี้น่าสนใจนะผมให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านได้พิจารณานะว่าอินโดนี่แหละอาจจะเป็นชาติแรกที่เปิดประเด็นในเรื่องของการโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยให้เกิดให้ กระตุก ฟีฟ่าได้มีการปรับปฏิทินเหมือนกันเพราะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย ทีมชาติหลายทีมชาติก็คงจะเดินเวแบบอินโดนีเซียแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีการปักปฏิทินในช่วงของการโอนย้ายเนี่ยมันก็จะเกิดการเสริมนักเตะแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆคือเงื่อนไขของการเสริมมันก็ยากอยู่แต่บางประเทศมันทำได้ไงอย่างอินโดเงี้ยเอาทุกหน่วยงานมารวมกันเพื่อเร่งในการโอนสัญชาติแล้วให้เกิดนักเตะใหม่ทันท่วงทีซึ่งอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้แต่ละชาติเนี่ยอาจจะมีการฟ้องร้องอินโดในอนาคตก็เป็นได้นะอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวนะแต่เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าผมดูแล้วอินโดต่อให้โอนเยอะขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าหัวใจมันไม่ได้เนี่ยนะครับไม่อยากที่จะให้แบบไปถึงจุดสูงสุดหรือว่าเอานักเตะเก่งๆมารวมกันแต่ผลลัพธ์ไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าอินโดนีเซียตอนนี้ เหมือนจะดีนะแต่ลงสนามมา3เกมเนี่ยยังไม่ชนะใครแต่เพียงแค่ไม่แพ้ใครเท่านั้นนะครับมี3แต้มเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสื่อของอินโดนีเซียก็คงมีการพูดถึงกันหนึ่งเรื่องกับผลงานของอินโดนีเซียที่วันนี้เนี่ย ยังคงงงอยู่นะครับสำหรับแฟนๆบอลของอินโดนีเซียเพราะว่าสื่ออินโดเนี่ยมีการหยิบยกนะครับคะแนนบวกนะครับในช่วง FIFA Day นะครับเดือนตุลาคมโดยเฉพาะในวันที่12ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่12เนี่ยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยครับไทยเราเนี่ยที่เอาชนะฟิลิปปินส์เนี่ยบวกไป 3.4 นะครับอินโดนีเซียที่เสมอนัดล่าสุดเนี่ยบวกเยอะกว่าไทยนะบวกอยู่ 4.39 นะครับแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าไปใกล้ตำแหน่ง top 100ของโลกเลยนะครับแล้วเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับทีมอย่างติมอร์เลสเตนะครับติมอร์ยังบวกเยอะกว่าอินโดนีเซียอีกนะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงว่าเอาตรงๆนะครับวันนี้อินโดนีเซียเนี่ยถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับลงทุนระดับหลายพันล้านเพื่อไปดึงนักเตะลูกครึ่ง ลูกเสี้ยวโอนสัญชาตินะครับหลายคนวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดโปรเจกต์เนี้ยมันล้มแบบไม่เป็นท่าพลาดตั๋วไปฟุตบอลโลกเนี่ยอินโดนีเซียต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่กว่าที่พวกเขาจะเข้าใกล้ฟุตบอลโลกนะครับซึ่งเมื่อมาพิจารณากันถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับมุมผมเองผมกลับชอบในเวของทีมชาติไทยนะครับที่ค่อยๆสร้างค่อยๆปั้นค่อยๆพัฒนาหาโค้ชดีๆเข้ามาขัดเกลานักเตะไทยให้ขึ้นไปกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของทีมชาติไทยเนี่ยเวนี้อาจจะช้าหน่อยแต่รู้สึกสุขใจไม่รู้คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมหรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ รวมไปถึงอาเซียนอัปเดตนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ